มาจ้า มื้อเที่ยง รอบเช้ากับเที่ยงกินนำเดียวกันเนาะ คาบเดียวเลยจั่งบ่เปลืองพุ้นนะ <laughs> แกงน่อไม้ใส่ปูแดง อื้อหือ น่ากินมากๆ หรือบ่ให้ใส่น้ำหลายกว่านี้นี่ พอได้ซด หอมหอมหอม หิวเลย ของแซ่บขึ้นกับผู้มักเนาะ กินแต่แนวบ่มีเลือดบ่มียางอยู่แล้ว กำลังผัด พด โอะ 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 หอมปลาแดกเหม็น ปลาแดกเหม็นก็ว่าหอม อื้อหือ สุดยอด สุดยอด มาเด้อ ผู้ใดอยากเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ปูแดงแม่ไข่ กำลังเจียวไข่ ไปจ้ะ